คลิปนี้เราจะพาไปดูรถสวยๆกันนะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Universo Ferrari นะครับ ผม BoomTharis เองนะทุกคน ก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังถึงงานนี้ว่า Universo Ferrari คืออะไร เป็นอีเวนท์ที่พิเศษมาก แล้วผมเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนๆ Ferrari แล้วก็คนที่ชื่นชอบรถยนต์ทั้งหลายน่าจะชื่นชอบงานนี้เหมือนกัน งานนี้มันเป็นงาน global ที่ Ferrari จากเมืองนอกเขาเป็นคนจัดเองเลย ใช้ทีมงานจากต่างประเทศบินมาจัดที่เมืองไทยเลยนะ คือไอ้คำว่า Universo Ferrari มันก็คือคำว่า Universe of Ferrari ใช่ป่ะ โดยปกติเขาจะเปลี่ยนประเทศที่จัดงานนี้ไปเรื่อยๆ ในแต่ละปีก็จะมีการสลับกันไป และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขามาจัดที่กรุงเทพ และเป็นครั้งแรกของ Southeast Asia ด้วยที่ได้จัดงานนี้ พิเศษมากยิ่งใหญ่มาก งานขายบัตรด้วยไม่ใช่งานฟรี ต้องซื้อบัตรเข้ามาถึงจะได้ดู อยู่ที่ ยู โอ บี Live ที่ M Sphere นี่เอง ในงาน Universo Ferrari เนี่ยโดยปกติตามธรรมเนียม ทุกครั้งที่จัดงานมันจะมีการเปิดตัวรถยนต์คันใหม่ อย่างก่อนหน้านี้ที่เคยจัดที่ซิดนีย์เนี่ยก็เปิดตัว Purosangue แล้วที่จัดที่เกาหลีก็ไปเปิดตัว Roma Spider ถึงคราวกรุงเทพเนี่ยเขาเปิดตัวคันนี้ครับ ซึ่งเป็นรถที่พิเศษมาก นั่นคือ Ferrari F แปดสิบ หรือ F แปดสิบ นั่นเองอ่าซึ่งนี่คือรถใช้คำว่า Halo Car คันใหม่ล่าสุดของ Ferrari ก่อนหน้านี้เปิดตัวที่เมืองนอกไปแล้ว วันนี้ใครมาดูที่งานจะได้เห็นคันเป็นๆจอดอยู่ในงานเลย เดินเข้าไปดูแบบใกล้ๆได้เลยสำหรับคนที่ไม่รู้จักคันนี้ถามว่ารถคันนี้มันมีความสำคัญยังไง คือ Ferrari เนี่ยเขามีรถหลายรุ่นมากเลยนะ แต่มันจะมีรถรุ่นที่เป็นเหมือนกับ Top of the line ที่แบบเป็นตัวท็อปสุด เอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุด ดีไซน์ที่พิเศษที่สุดของ Ferrari อ่ะมายัดใส่ไว้ในรถคันนี้ ก่อนหน้านี้ในอดีตมันคือ F สี่สิบ F ห้าสิบ แล้วมันก็มาเป็น Enzo Ferrari แล้วก็เป็น La Ferrari F หกสิบ กับ F เจ็ดสิบ มันไม่มี แล้วมันก็มาเป็น F แปดสิบ คันนี้ ซึ่งไหนๆเราอยู่ในงานแล้ว พาเข้าไปดูใกล้ๆกันสักนิดนึง รถยนต์คันนี้เป็นรถที่สำคัญกับ Ferrari มากเลยนะ มันเป็นรถที่เอาไว้โม้ต่อไปอีกหลายปีเลยอะว่าแบบ Ferrari ทำได้ขนาดนี้แล้วนะ บอกสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อน รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ วี หก เป็นครั้งแรกที่รถตัวท็อปของ Ferrari ใช้เครื่องยนต์ วี หก ซึ่งคันก่อนหน้านี้ที่เป็น LaFerrari เนี่ยเขาใช้เครื่อง วี สิบสอง Hybrid แต่คันนี้เป็น วี หก Hybrid ลดจำนวนลูกสูบลงแต่แรงขึ้น คันนี้ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ซึ่งมันเป็น technological breakthrough อย่างหนึ่งอ่ะ เหมือนกับว่าคุณสามารถทำเครื่อง วี หก Hybrid ที่แรงขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าได้แล้วอ่ะ อัตราเร่งของคันนี้ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เป็นรถคันที่เรียกว่ามาพร้อมกับราคาค่าตัวที่สูงมหาโหด หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะฮะทุกคน ไม่รวมภาษีนำเข้า <laughs> แล้วก็ดีไซน์ language ของคันนี้ก็เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ของ Ferrari และที่จะถูกใช้ในรถคันต่อ ๆ ไปของเขา หน้าตามันจะดูเหลี่ยม ๆ นะ futuristic ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมไม่ติดนะ มันเท่ดี แต่มันแค่อาจจะรู้สึกว่าในบางมุมมันดูไม่เป็น Ferrari อ่ะเออแต่แต่หลาย ๆ มุมมันก็ใช่ ซึ่งดีไซน์เนี้ยไม่ได้ถูกใช้แค่ในรถคันนี้คันเดียว ถูกใช้ในอีกคันหนึ่งด้วยคือ Dodici Cilindri หรือว่า twelve Cylinder ที่เป็นรถแบบ วี สิบสอง หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันมีการถอดแบบ design element หลาย ๆ อย่างมาด้วยกัน เดี๋ยวขอแอบเปิดประตูสักนิดหนึ่งนะ กดเข้าไปชึบเฮ้ยประตูไม่ได้ล็อกด้วย <laughs> โอ้โห สวยจัดเลยทุกคน เรียกว่าดีไซน์ภายในอ่ะมันถูกออกแบบขึ้นมาใหม่หมดด้วยนะ ตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย แต่เราคงจะอยู่กับรถคันนี้แค่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันบ้าง ต่อไปครับ เราพาไปดูข้างในของตัวงานกันบ้าง คืองาน Universo Ferrari เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นโซนๆนะ แล้วก็แต่ละโซนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของมัน อย่างตรงนี้ที่ผมอยู่เขาจะเรียกว่า Racing Zone ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องราวการแข่งขันของ Ferrari ที่เกี่ยวข้องกับ Formula วัน นั่นเอง สิ่งที่เขาเอามาโชว์ตรงนี้ครับ เป็นไฮไลท์ของโซนนี้เลย นั่นคือรถคันนี้ครับ นี่คือ Ferrari เอฟ วัน สองพัน ซึ่งคือรถแข่ง Formula วัน ที่ถูกใช้ในการแข่งขันปี สองพัน และคนที่ขับรถคันนี้ก็คือมิคาเอลชูมาเกอร์นั่นเองอ่าแล้วก็พารถคันนี้คว้าแชมป์ให้กับทีม Ferrari แล้วก็ได้เป็น Driver Champion ด้วยในปีนั้น แล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกถ้วยรางวัลชุดของชาลส์เลอแคลร์แล้วก็มีแบบมีอุปกรณ์มี item อย่างอื่นที่คุณอาจจะไปหาดูที่อื่นไม่ได้ เขาเอามาจัดโชว์แสดงเป็น Exhibition เอาไว้ เมื่อกี้เป็น เอฟ วัน ใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่การแข่งขัน twenty-four Hour of Daytona กันบ้างอ่าคันนี้คือเป็นรถที่ถูกใช้ในการแข่งขันจริง ๆ นะครับ นี่คือ สองเก้าหก จี ที สาม มันมีพื้นฐานมาจาก สองเก้าหก GTB แหละ แต่ถูกพัฒนาปรับแต่งให้มันสามารถใช้ในการแข่งขัน จี ที สาม ได้นั่นเอง ที่ผมยืนอยู่เนี้ย ผมยืนอยู่บนจอ Interactive นะทุกคน ที่มันจะสังเกตว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทุกๆก้าวที่ผมเหยียบ สิ่งที่มันกำลังโชว์อยู่เนี้ยมันคือภาพจำลองของสนาม Daytona ที่ฟลอริดา ในแต่ละ point เนี่ย เวลาผมเหยียบปุ๊บ หน้าจอมันจะไปขึ้นแสดงข้อมูลต่างๆ ที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันในวันนั้น ความเร็วตอนนั้นใช้อยู่ที่เท่าไหร่ทำเวลาได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนหน้าจอแบบ interactive ไป ซึ่งเดี๋ยวมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกอันนึงแล้วอ่า อันนี้มันจะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งที่บ่งบอกข้อมูลถึงสเปคของรถยนต์คันนี้ คือ สองเก้าหก จี ที สาม เนี่ยมันเป็นรถที่พิเศษอย่างหนึ่งคือหลายๆคนจะรู้อยู่ว่า สองเก้าหก GTB ที่เป็นรถต้นแบบของมันเนี่ยเป็น วี หก Hybrid แต่ว่า Hybrid เนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้ในการแข่งขัน จี ที สาม ได้ คันนี้มันเลยถูก modify เอาระบบ Hybrid ออกไป เหลือแค่เครื่อง วี หก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาล้วนๆทำพลังได้ประมาณ หกร้อย แรงม้า ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากขับ สองเก้าหก แบบที่ไม่มีไฮบริดคุณต้องซื้อคันนี้มาขับเท่านั้น และขับได้เฉพาะในสนามแข่ง ต่อมาครับ จะพาไปดูรถคันที่พิเศษและหาดูได้ยากมากๆ นั่นคือ Ferrari Daytona เอส พี สาม ครับ โอ้โห In the flesh ทุกคนคือแบบจะไปหาดูจากไหน อ่ะ ผมเล่าความพิเศษของรถคันนี้ให้ฟังก่อน Daytona เอส พี ทรี เนี่ยทุกคนเป็นหนึ่งในรถที่เป็นซีรีส์ Icona หรือ Iconic ของ Ferrari มันจะเป็นรถที่ถูกผลิตมาในจำนวนที่จำกัดมาก อย่างคันนี้มีแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คันทั่วโลก ก็ขายกันอยู่แบบ ก็ร้อยกว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ไม่ได้แพงมาก คันนี้ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบ หกจุดห้า ลิตร เพียวๆ แปดร้อยสี่สิบ แรงม้า ซึ่งเอาจริงๆ มันมันไม่สำคัญทุกคน ไอ้เรื่องตัวเลข performance มันสำคัญนิดเดียวอะแต่ดูความสวยของมันดิทุกคน มันเท่มากๆ ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ คือคันนี้มันไม่ได้พิเศษน้อยไปกว่าพวกแบบ LaFerrari หรือ Enzo เลยอะและการที่คุณจะได้ดูคันจริงๆของมันอะเป็นเรื่องที่ยากอะจะไปหาจากไหน ใครจะมีนึกออกไหม อันนี้ผมว่าเราเดินทางเข้ามาสู่โลกมนุษย์บ้างนะฮะ มาถึงรถที่ดูมีแนวโน้มที่วันหนึ่งเราจะซื้อได้ นี่คือรถ สิบสอง สูบตัวล่าสุดของ Ferrari ชื่อว่า Ferrari Dodici Cilindri หรือ twelve Cylinder นั่นเองทุกคน มันคือรถ Front Mid Engine เครื่อง วี สิบสอง คันล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาในปีนี้ แล้วก็เราจะเห็นว่ามันใช้ Design Language อะมาคล้ายๆกับ F80 ตัวเมื่อกี้เลย ผมว่ามันสวยนะทุกคน คือสัดส่วนมันดูดีมากๆ เวลาเราเดินเข้ามาเราจะได้ยินเสียงรอบเดินเบาของรถคันนี้นะครับ แล้วมันจะมีแท่นให้เรามาเล่นเป็นคันเร่งที่เราต้องใช้มือกดลงไป อืมโอ้ต้องต้อง downshift ให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งไม่ใช่เสียงจริงนะทุกคนเป็นเสียงจากลำโพง แต่ว่าเหมือนเขาพยายามจะจูนให้เหมือนแบบเราได้ประสบการณ์ว่าแบบถ้าเราไปขับรถคันนี้มันจะได้เสียงประมาณไหน ซึ่งคันนี้เขาก็เดากันว่าอาจจะเป็น Ferrari สิบสอง สูบตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าที่จะไม่มีระบบไฮบริดมากวนใจนะครับ แล้วก็เลยใช้ชื่อนี้ด้วย ก็เป็นแบบเป็นสิ่งที่เขาคาดการณ์กันว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ดังนั้นใครอยากได้ต้องรีบจอง แล้วพอเราเดินออกมาครับ ตรงนี้เราจะเจอกับรถยนต์อีก สอง คัน คันหนึ่งมันคือ Super เอส ยู วี ของ Ferrari Puro Sangue นั่นเองนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ Ferrari บอกว่านี่ไม่ใช่ SUV แต่ดูยังไงก็เป็น SUV มันคือรถ Family Car ของ Ferrari ทุกคน เป็นรถ สี่ ประตูนะ เปิดประตูได้ไหมเนี่ย ขอลองนี่อ้าวล็อก จ่อยเลย อยากอยากดูข้างในมากเลยอ่ะ เออ เพราะปกติ Ferrari อ่ะไม่ทำรถสี่ประตูนะทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้ แต่มันไม่มี มันเคยมีรถต้นแบบอยู่เป็นรถ สี่ ประตู แต่ว่านานมากแล้ว แต่นี่คือ สี่ ประตู Official คันแรก และเป็น SUV ด้วย แต่ที่อยากให้ดูจริง ๆ คือคันนี้ครับ นี่คือ เอทเทเวล Competizione Aperta หรือว่า เอทเทเวล Superfast Version Lightweight และเป็นรถที่เป็น Tailor Made Car เป็นรถที่ถูกสั่งทำพิเศษทั้งคัน ผมแอบถามเขาว่า ไอ้รถที่เป็น Tailor Made เนี่ยมันคือยังไง เขาบอกว่ามันจะเป็นรถที่คุณสามารถเลือก custom ส่วนต่างๆของตัวรถได้ อย่างสีเนี้ยก็จะเป็นสีที่มันไม่มีให้เลือกในแคตตาล็อกผ้าหรือหนังหรือวัสดุตัวต่างๆที่ใช้ มันก็จะไปแบบสรรหามาใหม่เพื่อคุณเท่านั้น มีคันเดียวในโลกอะไรแบบนี้ และราคาก็คือแพงพิเศษมหาโหดนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของรถ tailor-made ที่เขาเอามาจัดโชว์แหมดูดีจริงๆ ส่วนคันนี้คือคันที่ผมเคยรีวิวให้ดูไปแล้วในช่องก่อนหน้านี้ นี่คือ Roma Spider ที่ผมไปขับที่อิตาลี เอาจริงๆเป็นรถที่ถูกที่สุดของ Ferrari นะ แต่ผมว่าก็ยังมันก็ยังสวยอยู่ดีอะแต่คันที่พิเศษจริงๆ คือคันนี้ครับทุกคน โอ้โห คันนี้นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาดูได้ง่ายๆนะครับ นี่คือ เอส เอฟ เก้าสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Stradale เรียกว่ารถ High Performance ของ เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale อีกทีหนึ่ง เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale เนี่ยเป็นรถที่เป็น วี แปด Hybrid Mid Engine ของ Ferrari แต่รุ่น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นรุ่น High Performance ของเขา แล้วก็ไล่เบา Lightweight แล้วก็มีชุดแต่งที่พิเศษกว่ารถปกติ คันปกติอ่ะสี่สิบ ล้าน คันนี้ก็คือแพงกว่านั้นไปอีก ผมไม่รู้เลยมันมันขายเท่าไหร่ แต่ว่ามันมันมันเป็นของที่ rare item มาก เอาแบบรถที่ยังไม่มีคนซื้ออ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเดินไปดูที่โชว์รูมได้อ่ะ แต่มาดูในนี้ได้ สวยจริง ดูแบบช่องลมต่างๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว พวกเรานี่มันโคตรเนิร์ดเลยนะ คนที่ดูมาจนถึงตอนเนี้ย <laughs> แต่เอาจริงป่ะ คนที่มาเดินงานเนี้ย เขาไม่ได้อยากดูรถใหม่ทุกคน เขามาเพื่องานเพื่อรถคันนี้แหละ นี่ครับ นี่คือโซน Classiche หรือว่าคลาสสิกของ Ferrari นะครับ และเขาเอารถในตำนาน สอง คันมาจอดโชว์อยู่ตรงนี้ คันนี้คือ สามศูนย์แปด GTB ครับ กับ F ห้าสิบ นั่นเอง โอ้โห นี่คือ สอง คันที่แบบชาตินี้ไม่รู้จะได้ดูของจริงเมื่อไหร่อ่ะ ถ้าไม่ได้แบบตั้งใจอ่ะ เออ ผมขอพูดถึง สามศูนย์แปด GTB ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นรถที่พิเศษมากๆคันหนึ่ง ย้อนกลับไป ห้าสิบ ปีที่แล้วครับ Ferrari ออกรถคันใหม่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นี่คือ สามศูนย์แปด GTB ครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่คือรถ Ferrari คันแรกที่ใช้ตัวถังเป็นไฟเบอร์กลาส ก็คือก่อนหน้านี้ตัวถังของรถอ่ะมันจะเป็นพวก steel หรืออลูมิเนียมใช่ไหม แต่นี่มันเป็นครั้งแรกที่ใช้ panel เป็นแบบเป็นไฟเบอร์กลาส แล้วก็มันทำให้ตัวรถมีดีไซน์ มีการออกแบบที่มัน sleek slim เท่สุดๆ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว คิดดูว่ามันออกมาเป็นแบบนี้ได้ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดเก้า ลิตร วี แปด กำลังประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วมันแบบมันโคตรแรงทุกคน แล้วก็คันนี้ถ้าเราสังเกตคือสภาพดูดีมากๆเลยใช่ปะเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถที่เข้าโปรแกรม Ferrari Classiche หรือเป็นการเหมือนกับ fully restore รถยนต์อะเข้ารับการดูแลกับทาง Ferrari โดยตรง เหมือนกับว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ถูกซ่อมถูกเปลี่ยนถูกประกอบเข้าไปใหม่ในรถคันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ Official ผลิตจากโรงงานของ Ferrari สวยจริงๆ สวยจริงๆ แต่คันที่พิเศษยิ่งกว่าคือคันนี้ครับ F ห้าสิบ นี่คือหนึ่งใน Halo Car ที่เป็นแบบรถระดับสุดยอดของ Ferrari ที่ลำพังจะหาดูคันเป็นๆสภาพแบบนี้ เรียกว่าโอกาสมันยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร รถคันนี้นะเป็นรถที่ณวันนั้นก็คือใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของ Ferrari ตัวถังเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque chassis ทำออกมาเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Ferrari พอดี แล้วก็ใช้ชื่อรุ่นว่า F ห้าสิบ ด้วย ซึ่งมันมีความบังเอิญนิดหน่อยว่า F แปดสิบ อ่ะก็เฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีของ Ferrari เหมือนกัน คันนี้ถ้าจะพูดให้ฟังง่ายๆนะ มันคือแบบรถแข่งที่วิ่งบนถนนได้อะแล้วถ้าเกิดคุณเล่นเกมสมัยก่อนอะคุณจะเจอรถคันนี้อยู่ในโปสเตอร์เกม แล้วมันแบบมันเป็นความใฝ่ฝันวัยเด็กของคนยุคผมเลยอะซึ่งมาเห็นของจริงแล้วก็พิเศษมาก ดีไซน์มัน iconic มากเลยว่ะทุกคน คือแบบมันเป็นรถที่ไม่ต้องมีตา Ferrari เลยก็ได้ แต่รู้แน่นอนว่า Ferrari สิ่งที่ผมชอบที่สุดของคันนี้เลยนะ คือตรงนี้ body panel ตรงเนี้ย แล้วดูเส้นนี้ที่มันขึ้นไปจรด wing หลัง โอ้โห มันสวยจริงๆ สวยจริงๆ มาดูของจริงเหอะ สัดส่วนมันแบบสุดยอดอะจบแล้วทุกคนสำหรับงาน Universo Ferrari นะครับ ก็คือคลิปนี้มันคงจะได้ออกอากาศในวันที่งานนี้มันจบไปแล้วเนาะ แต่ผมก็รู้สึกอยู่ดีว่าแบบเออเราอยากจะเอาประสบการณ์นี้มาเล่าให้ทุกคนดูสำหรับคนที่ไม่ได้มางานก็ดูคลิปนี้เอาละกัน หวังว่าจะ enjoy และสนุกสนานไปกับรถต่างๆที่พามาดูในวันนี้ วันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บาย